ไหนให้ย่าวันนั่งตรงไหนไหนน้องบอก
จ้าจ้าขอบคุณค่ะลูก
อืม
ย่านั่งนะ
เอาน้องถอยหลังมาเอาถอยหลังเอาให้ย่านั่ง น้องมาตรงนี้มาน้องมาตรงนี้ค่ะ ไหนย่าวันนั่งยังนั้น
อืมเดี๋ยวย่านั่งจ้ะ
นั่งยัง
ไปกินไหมก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไหน
ก๋วยเตี๋ยวซื้อมาจากโล
อืม
ไหนย่าวันนั่งตรงไหนเนี่ยน้อง
นั่งนี้แล้วค่ะค่ะ
อ๋อตรงนี้น้องสวัสดีค่ะยังอ่ะ
ดีค่ะแล้วดีค่ะคนเก่ง ย่าสาวไปไหนอะลูก
ย่าสาวอยู่ไหนได้ไหมย่าสาวจัดของในบ้าน
ย่าสาวไปไหน อ๋อ พี่เบ็ดไม่ช่วยยาสินะ
อืม
แล้วเขายินดีก็น้องเพชรเป็นน้องเพชรเออ
เออนายโยเราได้ปืน
บ๊ายบายกันเร็ว
นายโยเขานั่งเล่แต่เล็กนู่จนตี 3 ว่ะเห็นก่อน
เอาน้อง น้องไหนโชว์หน่อยเร็วขึ้นนั่ง
เห็น
เล่นเซโล
โชว์หน่อย
เห็นเองค่ะไปใจพี่ก็บอกที่
ไหม อ๋อ
นั่งเล่อยู่ตลอดทั้งวันเลยวันนี้
น้องออกกำลังกายอ่ะ
เรียกว่า
ไม่แกตังเชโลได้
เออ
น้องเอ็กซ์ไซส์
จำร่างกับคุณได้ไหมร่างกับคุณนี่
เอ็กซ์ไซส์
นั่นเลย
ออกกำลัง
เขาดีใจกันที่โรงเรียนต่างหน้าต่างเล็กลูกนู่แล้วเล็กวันก่อนถึงก่อนแม่รู้อะ
กา ย น้องชอบไหม ชอบไหมอันนี้ ชอบไหม น้องนั่งดีๆนะเกาะดีๆนะ มันขี่ม้าไหมอันนี้
นี่ลูกเย็นถึงสื่อไหมเนาะ
มาวิ่งกลับกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวรับตาเราไป
ก็วันไหนเนาะประกอบ
มาวิ่งเร็ว
รอบที่มา
เร็วทันใจควบ
รอบที่ว่านี่
มาวิ่งเร็วดีดูสิหายไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบ
โอ้ปีก็รอบที่มา
ควบ
กลับกลับกลับก็กลับกลับกลับก็กลับกลับกลับ
น้องกินน้ำไหมน้องยังไม่กินน้ำเลยกินไหมน้ำ
โคตร กันหายโยกนะของ
กินน้ำไหมคะ
นายโยกแกเล่น้องเพชรอยู่ตลอดที่ว่าเล่
น้องนั่งดีๆค่ะนั่งดีๆ
เขาไม่บอกนายน้องเพชรเอ้ย นายโยกเขาไม่บอกนาย
เอาระวังลงระวังด้วยเอาเกาะด้วยเกาะแน่นๆเฮ้ยเก่งจังเลย
นางเล่แต่ว่าเจ้าจนนั้น
ว้าวเลยว่ะ นายโยโรไอเราฟันคนเดียว
ระวังชนนะชนโป๊ก
อืม โย
เรา
เอาอันไหนหมุนอันไหนน้องบอกหน่อยเร็วอันนี้ไว้ทำอะไรเอ่ย
ไอ้นี่ก็กินได้
เอาไว้หมุนเหรอ
นี่คนอื่นนะคือคนโต
ใส่เท้าลงไปแล้วก็หมุน
เขาโรงเรียนแต่โรงเรียนเลย
หมุน
หน้า หน้าทุ่งเล่นกับไอ้ไอ้นู่เล่นว่ะ
แล้วตรงนี้เอาไว้ทำอะไรอันนี้ นั่งไหม
หน้าทุ่งไปโรงเลยนายโยกมาบอก
อ๋อเอาไว้นั่งแ
นายโยกบอกหมด
อ๋อบอกมันแหละจะได้
นั่นเลย
ล้วก็ออกกำลัง
นะ
กาย เครื่องออกกำลัง โอ้ น้องเอ็กซ์ไซส์ยังไงนะ
เราจะเจอหนูไม่เห็นคนนะ
โอ้ยเอ็กซ์ไซส์ ระวังหน้านั้น
และเอามาตัวนี้
ไม่รู้
เอาไหนขึ้นนั่งยังไงแล้วเอาไหนขึ้นนั่งให้ดูหน่อยค่ะ
ไม่ใช่ด้วยแต่วันเลย
เอาขึ้นนั่งอุ้ยเก่งจัง อุ้ยเก่งจังนั่งสบายไหม สบายไหมคะ
หนูวันได้กินไหมลูก
เขาสื่อไปเลยว่าน้องหอยได้อยู่ตอนนี้
เอามันหมุนได้ด้วยเหรอไหนดูดิหมุนตรงไหนได้ หมุนตรงนั้นได้มันปรับได้ด้วยใช่ไหม มันปรับให้ยืดหดได้ ใช่ไหม อันนี้มันหมุนได้ใช่ไหม
มุนได
หมุนได้ค่ะหมุนได้ค่ะ ไหนน้องพูดกันหมุนหมุนได้
มุน
ค่ะไหนน้องหมุนให้ดูหน่อยค่ะหมุนยังไง หมุนให้ดูหน่อยโอ้หมุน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 อุ้ยระวังมือเอาไหนหมุนยังไงเอาหมุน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 ระวังมือด้วยนะ เอาหนึ่งสอง หมุนโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก่งเก่ง หมุนหมุนหมุนเออหมุนเอา หมุนหมุนหมุนไอ้ยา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  เนี่ยถือตรงนี้ถือที่ตรงนี้เหล็กตรงนี้ ใช่ น้องยังเล่นไม่ได้เพราะอันนี้มันต้องใช้เท้า ใช้เท้าใส่ลงไป ที่หมุนเนาะ น้องนั่งได้ตรงนี้น้องนั่งได้ <laughs> ตรงนี้น้องยังเล่นไม่ได้นี่น้องนั่งได้เนาะ เอามาน้องมานั่งก่อนไม่ต้องไปปรับแล้วเอานั่งเลยขึ้นให้ดูสิ เอา one two one two
นั่งนี่
นั่ง อันไหนนั่งด้านล่างได้อ่ะ sit
แล้ว
sit
เรา
อ๋อ sit down ไหนนั่งยังไงนะ ไหนน้อง stand up ให้ดูหน่อยนะ stand stand อ๋อ <laughs> ไหนยกให้ดูหน่อยไหนยกตัว <laughs> ไหนยก exercise เอายกตัว เอายกตัว ยกยกอ่ะ ไหนยกเอวให้ดูหน่อยเร็ว ย้ายเอวให้ดูหน่อยใส่เอว <laughs>